นิสัยการกินแบบไหนของชาวเอเชียที่ฝรั่งไม่เข้าใจ บอกก่อนก็ไม่ได้หมายความว่าชาวเอเชียทุกคนจะมีนิสัยการกินแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าฝรั่งทุกคนก็จะไม่ชอบหรือไม่เข้าใจ แล้วก็ฝรั่งนี่คือเป็นแค่คำเรียกแทนเฉยๆ แต่ว่าอาจจะหมายถึงทุกคนที่อาจจะอยู่ทางประเทศทางตะวันตก แล้วก็เคยชินกับวัฒนธรรมการกินแบบตะวันตก พอมาเจอวัฒนธรรมการกินแบบตะวันออกก็งงๆ แล้วก็ที่ทำหัวข้อนี้ก็มาจากความอยากรู้อยากเห็นส่วนตัวของออฟเอง เพราะว่าอย่างเช่นนะใครดูวิดีโอท่องเที่ยวของฝรั่งเนี่ยใน YouTube นะ อย่างเช่นมาประเทศแถบเนี้ยมาเลเซียเวียดนาม สิงคโปร์หรืออาจจะไทยด้วย เขาก็ทักบอกว่าอาหารถูกนะ น่าอร่อยนะแต่ไม่กิน เสร็จแล้วก็มื้อเย็นก็จะไปจบที่ร้านที่มีโต๊ะนั่งดีๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นร้านหรูหราหรืออะไร แต่ว่ามีโต๊ะนั่งดีๆ นิดนึง ถ้าเป็นร้านโอเคได้ก็ยิ่งดี และต้องเป็นสไตล์ที่ว่าต้องมีเมนูต้องมีคนมาเสิร์ฟ ก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆที่รู้จักกันกับอาจจะเป็นแฟนสามีหรือภรรยาหรือมีเพื่อนชาวต่างชาติ หรือเพื่อนๆที่อยู่ทางยุโรปอเมริกาเลยก็ได้ว่ามันจริงไหม ออฟก็ไม่รู้จะตั้งคำถามไงที่ว่าเวลาจะกินมื้ออาหารมื้อหลักเนี่ยก็จะต้องทานที่ร้านอาหารที่แบบอย่างเช่นร้าน local ท้องถิ่นอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาถึงไม่กิน ถ้าเราเกิดและโตในไทยเราก็จะคุ้นเคยกับร้านข้าวแกงข้างทางใช่ไหมอยู่ริมถนนมีโต๊ะนั่งแต่นั่งริมถนนไงหรือว่าร้านป้าอะไรที่เป็นห้องแถวเฉยๆอันนั้นเขาจะไม่กินคือไม่ว่าใครต่อใครนะก็ไม่ได้บอกทุกคนนะแต่เห็นดูหลายคนก็เหมือนกันหมดเลยสุดท้ายไปจบที่คาเฟ่หรือไม่ก็ร้านที่มีโต๊ะนั่งมีเมนูมีคนเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ทุกคนเลย คือทุกคนที่ออฟเคยรู้นะ อย่างเช่นอีกนิดนึงนะล่าสุดที่ดูก็อย่างแม้กระทั่งเป็นสิงคโปร์เองก็ตามนะซึ่งเขามี food court เต็มไปหมดเลยนะที่เห็นในวิดีโอก็คือเขาไปที่ food court นะแล้วก็โอ้โหอาหารนี่โอ้โหถูกถูกโอ้ good good โอ้แปลกตาโอ้โอ้โอ้อ้าวแต่ไม่กิน แล้วก็สุดท้ายไปนั่งกินที่ร้านอยู่ดีแต่วงเล็บว่าไม่ได้ถึงขั้นเป็นร้านหรูดูดีอะไรก็คือร้านที่ต้องมีเมนูให้เขาดูแต่วงเล็บ food court นั้นก็เห็นนะมันก็มีรูปภาพใหญ่โตนะ food court สิงคโปร์ก็โอเคนะคำบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะจะบอกว่าไม่รู้ชื่อก็ไม่ได้นะราคาก็บอกอีกต่างหากอยู่บนตัวรูปภาพเลยอย่างเงี้ยครับก็อยากรู้จริงๆนี้เราก็เลยมีการค้นหาก็เจออันนี้ยังไม่ได้ตรงซะทีเดียวแต่ก็ถือว่าใกล้เคียงขึ้นมานิดนึงว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบทานอาหารแบบ food court หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ ก็อีกนิดนึงก็คือเวลาพวกเรา GoNoGuide ไปไหนเนี่ยถ้าเป็นประเทศแถบเอเชียเนี่ยเราก็มักจะไปกินที่ร้าน local ร้านข้างทางเดินผ่านอันไหนก็กินอันนั้นเลยแต่เราไม่เคยเลยจริงๆที่จะเห็นฝรั่งมานั่งกินร้านแบบนี้ก็เลยแปลกใจเฉยๆทั้งที่มันก็น่าจะถูกกว่าถ้าเทียบกับร้านที่อยู่ในห้างหรือว่าร้านที่ดูดีครับมาเริ่มต้นตามหัวข้อนะครับ ก็เป็นนิสัยการกินของชาวจีน แต่แทนด้วยชาวเอเชีย เพราะว่าหลายๆอย่างก็มีส่วนคล้ายกัน ที่ทางชาวตะวันตกไม่ get ก็คือไม่เข้าใจ คือเขาไม่เข้าใจเราในเรื่องของการกิน แต่เราก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ย้ำว่าไม่ได้บอกว่าอันนี้คือดี อันนี้คือไม่ดี อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ มันเป็นความแตกต่างของวัฒนธรรม แต่เราแค่อยู่ดีๆก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องสาเหตุนะ แล้วก็ดูชื่อคนเขียนบทความก็ค่อนข้างน่าจะเป็นเชื้อสายจีน แต่น่าจะไปเติบโตหรือไปเรียนทางตะวันตกนั่นแหละ อย่างแรกคือไม่กินอาหารที่หล่นลงบนโต๊ะ ไม่ใช่หล่นลงบนพื้นนะ หล่นลงบนโต๊ะ ก็อาจจะตักมาเสร็จแล้วอ้าวร่วงอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นเราปกติเราทำไง ก็ถ้าโต๊ะมันไม่ได้สกปรกเราก็หยิบขึ้นมากินต่อใช่ไหม แต่คนนี้บอกว่าโอ้ฉันเห็นใบหน้าของคนอื่นที่เวลาเห็นฉันทำอาหารตกบนโต๊ะเสร็จแล้วฉันก็หยิบขึ้นมากินเนี่ยดูหน้าเขารู้สึกว่าฉันทำในสิ่งที่ขยะแขยงทั้งที่ทางตะวันตกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าหมายถึงทุกประเทศหรือเปล่าแต่ก็น่าจะใช่ใช่ไหมในภัตตาคารนะเราก็ทำความสะอาดโต๊ะค่อนข้างดีบางครั้งก็มีการฆ่าเชื้อโรคโดยเฉพาะอย่างเช่นในภัตตาคารด้วยฉะนั้นมันโคตรจะสะอาดเลยฉะนั้นในความคิดของฉันเนี่ยก็คิดว่าก็โต๊ะมันก็ไม่มีอะไรไม่ได้มีความสกปรกอะไรเลยมีแต่อาหารที่เราเผลอทำตกเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าเขาน่าจะทำความสะอาดดี นะหมายถึงร้านอาหารหรือภัตตาคารทางตะวันตกเนี่ยมีการฆ่าเชื้อโรคอีกด้วย แต่ว่าพอหยิบอาหารที่ตกลงบนโต๊ะวงเล็บอาหารของตัวเองมากินกับมีสีหน้าขยะแขยงก็ไม่ได้บอกว่าเป็นทุกคนนะแต่แค่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจข้อ2นี่ค่อนข้างยากนิดนึงแต่ว่าไม่รู้ตีความผิดหรือเปล่าตีความว่าการแชร์อาหารร่วมกันอย่างเวลาออฟกะจีไปกินเนี่ยก็อาจีสั่งมากับข้าว A B C ส่วนออฟก็กับข้าว D E F ก็คือได้กับข้าว6อย่างใช่ไหมเสร็จแล้วก็มาแบ่งกันตักแบ่งกันอย่างนี้เราก็ได้กินแบบว่าคนละ6อย่างเลยอย่างนี้แต่ว่าเขาบอกว่านี่มันเป็น germ sharing ประมาณว่าแบ่งปันเชื้อโรคระหว่างกันก็คือวัฒนธรรมของฝรั่งเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟอาหารแยกจานของเราเคยชินกับอะไรครับตักราดใช่ไหมข้าวราดแกงก็ราดเลยไงอาหารกี่อย่างกี่อย่างก็ราดลงบนจานเดียวกันก็เท่านั้นไม่พอยังแบ่งกันกินอีกต่างหากก็เลยเป็นที่แปลกใจว่าอย่างเช่นณวันที่ออฟพูดวิดีโอนี้ออฟก็อยู่ที่เวียดนามคือส่วนมากเขาจะเป็นเมนูบะหมี่ก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าถ้าอันไหนเป็นข้าวมีกับข้าวก็มักจะเสิร์ฟแยกจานกันมา ก็สรุปว่ามันเป็นการแบ่งปันเชื้อโรคการแบ่งกันกินเนี่ยแล้วยังได้ยินว่าญี่ปุ่นนี่วัฒนธรรมเขาก็ลอกเลียนแบบบางอย่างมาจากอเมริกาใช่ไหมแม้กระทั่งสามีภรรยาด้วยกันเนี่ยก็ยังไม่ food sharing กันเลย ก็คือไม่ได้ทำเหมือนที่ออฟกะจีทำนั่นเอง <laughs> ที่สั่งมากันคนละ3อย่างเสร็จแล้วก็มาแบ่งกันกิน แต่ถ้าเราเคยได้ยินคำว่า American share เนี่ยไม่ได้แชร์ไออาหารนะแชร์เงินแบ่งกันจ่าย ข้อ 3 วางหม้อหุงข้าวบนพื้น คือมันไม่ใช่เรื่องของความเชื่อหรืออะไร แต่เขากังวลเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่น เรื่องของเชื้อโรคและอื่นๆ ที่มันจะไปปะปนอยู่บนข้าว ก็ไม่ได้คิดว่าหมายถึงข้าวอย่างเดียวหรอก ใครที่ไหนอยู่ดีๆเอาหม้อหุงข้าวไปวางบนพื้น คงหมายถึงว่าไอ้ที่มันอยู่ใกล้กับพื้นด้วยนั่นแหละ อย่างเช่นเคยเห็นไหมร้านขายส้มตำไก่ย่างก็วางเตาไว้บนพื้น เสร็จแล้วก็ปิ้งปิ้งปิ้งหรือว่าหุงข้าวเหนียวที่ใกล้พื้นอะไรอย่างนี้ มันจะเปรียบเทียบอย่างนั้นได้ไหมนั่นแหละก็คือเขา sensitive มากกับพวกเชื้อโรคพวกนี้ แต่วงเล็บ <laughs> นึกถึงตอนช่วงโควิดเนี่ยประเทศในเอเชียทั้งหลายเนี่ยโอ้โหกังวลโควิดกันหมดเลยกว่าจะยอมเปิดประเทศกันแต่ทางตะวันตกเปิดก่อนเอ้าแล้วทำไมโควิดไม่กลัวนะเคยได้ยินไหมว่าบางคนมาเอเชียแล้วกลัวท้องเสียหรือว่ากลัวการกินรสเผ็ดต่างๆจริงๆก็ต้องหัดรับเชื้อบ้างอันนี้พูดเล่นนะหัดรับเชื้อบ้างเพราะว่าการระวังไปหมดทุกอย่างอาจจะทำให้ไม่มีภูมิต้านทานก็ได้นะอันนี้พูดเล่นแบบที่ไม่ได้มีหลักฐานอะไร support ข้อ 4 การไม่ยอมแจกผ้าเช็ดปากผ้าเช็ดปากนี้คือไม่ใช่ทิชชู่ที่เรามักจะหยิบจากบนโต๊ะอาหารนะเช็ดปากคือเช็ดปากเลยอ่ะก็คือมักจะใส่ห่อมาซีลมาผ้าเย็นนั่นแหละเราคุ้นเคยกับการเป็นผ้าเย็นมากกว่าเพียงแต่มันไม่เย็นเท่านั้นเองมันก็จะเป็นผ้าแบบเปียกๆที่อยู่ในห่อที่ซีลมาแล้วเรียบร้อยอันนี้เขาเรียกว่า napkin แต่ของเราจะเรียกว่าทิชชู่ มันต่างกันระหว่างตัวทิชชู่ที่เรามักจะหยิบจากบนโต๊ะที่เขาวางกล่องไว้อยู่แล้ว ก็อีกนั่นแหละพอเรามาเวียดนามเราก็เลยได้มีตัวอย่างเปรียบเทียบเพราะว่าร้านอาหารเมื่อกี้เราพูดถึงว่าเขาก็มักจะใส่กับข้าวแยกจานกันมาใช่ไหมคือในเมนูที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะ ถ้าเป็นร้านไปนั่งกินเนี่ยต่อให้เป็นร้านชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะอยู่ดีๆก็เอาไอ้ผ้าเย็นเนี่ยไม่ใช่ผ้าเย็นอีกเขาจะเรียกผ้าเย็นแต่มันไม่เย็นนะเอามาวางคู่กันไปไม่ได้ฟรีนะก็คิดตังค์นั่นแหละแต่มันก็ถูกๆตกอันนึงประมาณ5บาทแล้วกันไม่ได้ฟรีแต่ว่ามาเป็นผ้าอย่างที่บอกใส่ซองซีลไว้เลยอย่างเงี้ยแต่ว่าทิชชู่ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีนะ ข้อ5ที่เขามองว่าแปลกคือกินของหวานก่อนมื้ออาหารบังเอิญข้อนี้ออฟก็อยู่ฝั่งเดียวกับชาวตะวันตกเพราะว่าออฟก็จะไม่ได้กินของหวานก่อนมื้ออาหารเหมือนกันก็เลยโอเค <laughs> แต่เขาบอกว่าเด็กตะวันตกทุกคนฝันที่จะมาอยู่จีนเพราะว่าพวกเขาจะได้กินของหวานก่อนที่เขาจะได้กินอาหารหลัก แสดงว่าพ่อแม่เขาพิถีพิถันเกี่ยวกับว่าจะต้องเรียงลำดับการกินอะไรก่อนหลังมากใช่ไหม <laughs> ฉะนั้นถ้าตราบใดยังกิน main meal ก็คืออาหารหลักไม่เสร็จเนี่ยคุณจะไม่ได้กิน dessert หรือของหวานเด็ดขาดแต่ในจีนเนี่ยคุณสามารถกินไอศครีมก่อนมื้ออาหารได้ซึ่งชาวตะวันตกก็มองว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องแปลก ข้อ 6 ดื่มน้ำร้อนพร้อมกับอาหารตอนแรกก็งงแล้วใครจะไปกินน้ำร้อนพร้อมอาหาร ก็ของทางตะวันตกก็มีซุปไม่ใช่เหรออันนั้นเรียกว่าน้ำร้อนไหม อ๋อเขาหมายถึงน้ำชา ซึ่งบังเอิญคนไทยเราก็ไม่ได้กินน้ำชาพร้อมอาหารอยู่แล้ว หรือถ้ามีก็มาแบบเย็นๆซะมากกว่า โดยปกติชาวจีนเนี่ยเขาจะไม่กินน้ำไปพร้อมกับมื้ออาหารนะ ไม่ว่าจะชาหรือน้ำเปล่าก็ตาม แต่ว่าถ้าเขาจะกินเขาก็จะกินน้ำร้อน ก็เคยได้ยินมาประจำว่าน้ำร้อนเนี่ยมันก็จะดีกับการย่อยอาหารมากกว่าน้ำเย็น ยังไงก็ตามพวกเราชาวตะวันตกก็ชอบที่จะกินน้ำเย็นหรือเครื่องดื่มเย็นๆมากกว่า ก็มันก็เป็นวัฒนธรรมที่ต่างกันนะ ถ้าเป็นกินในร้านอาหารในจีนเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมีเครื่องดื่มให้เลือกสักเท่าไหร่ใช่ไหม <laughs> แล้วก็ถ้าจะมีก็ต้องเป็นชาร้อนใช่ไหม ก็อย่างของไทยนี่ก็สั่งน้ำอัดลมน้ำอะไรก็ได้แม้กับร้านธรรมดาก็มี แต่เชื่อไหมว่าที่ออกมาที่เวียดนามนี่ก็ไม่ค่อยมีน้ำเหมือนกัน ไปที่มาเลเซียร้านอาหารทุกร้านก็จะมีพวกชานมกาแฟอะไรเงี้ยมีอยู่แค่นี้แหละ ข้อสุดท้ายอันนี้มันตรงข้ามกับสามัญสำนึกของเรามาก กินบะหมี่หรือข้าวทุกวันคือสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ เหมือนกินอะไรซ้ำๆอ่ะ อันนี้ตรงข้ามกับสามัญสำนึกของเราไหม เพราะว่าในทางตะวันตกเนี่ยหมายถึงอเมริกาอย่างเดียวหรือเปล่า ผู้คนก็จะชอบกินอาหารหลากหลาย เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าทางฝั่งนี้อาหารหลากหลายกว่าหรือ ฉันรู้นะว่าผู้คนที่อยู่นอกอเมริกาเนี่ยก็มักจะคิดว่าชาวอเมริกันก็กินแต่แฮมเบอร์เกอร์หรือเฟรนช์ฟรายทุกวันใช่ไหม เหมือนกับที่ทางตะวันตกอาจจะคิดว่าคนไทยกินแต่ส้มตำกับต้มยำอะไรอย่างนี้ หรือผัดไทยในเรื่องคนอเมริกันกินแต่แฮมเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายทุกวันเนี่ยไม่จริง เพราะว่าคนส่วนใหญ่อย่างตัวเขาเองเนี่ยปีหนึ่งก็กินแฮมเบอร์เกอร์อย่างมากก็แค่5ก้อนเท่านั้น มันเหมือนอย่างนี้ไหม ถ้าอยู่ไทยก็ไอ้พวกมาม่าก็แทบไม่ได้กินเลย แต่ว่าพอไปต่างประเทศเนี่ยเกิดรักมาม่าขึ้นมาเลย หอบมาม่ากันมากินตอนเที่ยวด้วยเลย น่าจะเฉพาะที่อเมริกานั่นแหละ ก็บอกว่าฉันคิดว่าพวกเราสนุกสนานกับการกินอาหารที่หลากหลายทุกวัน อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีการผสานกันของวัฒนธรรม หมายถึงน่าจะเฉพาะในอเมริกานั่นแหละ เพราะว่าที่ออฟไปยุโรปมาหลายครั้งเนี่ยออฟก็จะสังเกตว่าอาหารเขาอาจจะไม่ได้หลากหลายอะไรมาก แต่ถ้าเป็นประเทศที่รวยๆหน่อยเนี่ยเขาก็จะมีซอสหรือมีอะไรที่ให้เลือกเยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นเราไปทางยุโรปตะวันออกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีอะไรให้เลือกมากนัก แล้วก็ซอสของเขาก็จะแทบจะไม่มีอะไรเผ็ดเลย ขนาดซอสที่แบบว่าซื้ออันที่เขาบอกว่า extremely chili หรืออะไรประมาณเนี้ยเผ็ดสุดเลยอะไรเงี้ยเผ็ดตรงไหนวะ ก็นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ไม่ค่อยเข้าใจว่าอ้าวทำไมเขาไม่ชอบความเผ็ดกันขนาดนั้นเลยหรือ แต่บอกว่าพอปลูกไม่ขึ้นเพราะหนาวก็สามารถนำเข้าได้ เลยงงหรือว่าเขากลัวความเผ็ดมากกลัวท้องเสียหรือยังไง อันนี้ก็ยังที่ไม่เข้าใจ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็อยากได้ประสบการณ์จากเพื่อนๆที่อาจจะมีคนรู้จักนะครับ หรือว่าตัวเองได้ไปอยู่ที่นั่นนะครับ เรื่องของการกินเหล่านี้ว่า ส่วนใหญ่คือเขามาเที่ยวแถบเอเชียเนี่ยหรือในไทยเนี่ยคือหมายถึงว่าตอนแรกๆอ่ะเขาเปิดใจกินเลยไหมหรือว่ายังไงช่วงแรกๆก็จะหากินแต่ของที่ตัวเองคุ้นเคยสมูทตี้ผัดไทยแฮมเบอร์เกอร์หรืออื่นๆกว่าจะปรับตัวให้มากินอาหารไทยได้เนี่ยก็ต้องคะยั้นคะยอกันสุดๆเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อันนี้คือที่เราอยากรู้มีความคิดเห็นยังไงก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ